ดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี พี่ๆน้องๆนักหมากรุกทุกทุกท่าน มาพบกันอีกเช่นเคย หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า เกมนี้ให้ชื่อตอนว่า ปีกอินทรีนะครับ อยู่ในแอปไทยเชสดูเอลประลองหมากรุกไทยจับคู่มาเจอกับท่านเฉินหลงนะครับเรตติ้ง หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบห้า คะแนนนะครับ เป็นหมากสีดำเปิดด้วยม้า น่าจะเป็นม้าเทียมนะครับไก่เก้าฟ้าก็เป็นม้าโยงขวาครับนะครับ ในแอปนี้ว่าก็เป็นม้าโยงขวาบ้างนะครับโคนเทียมเม็ดนะครับคู่ต่อสู้แบบนี้ก็เอาเรือมากดครับนะครับคู่ต่อสู้ขึ้นมาเราก็แปรขบวนเลยครับนะครับชิงโจมตีครับปีกอินทรีครับแปรขบวนด้วยม้าโยงขวาปีกอินทรีครับเม็ดกินขึ้นไปเอาเรือมาในตำแหน่งนี้ก็ปูปีกขึ้นไปอีกทางด้านปีกขวานะครับ <coughs> จะชิงโจมตีก่อนนะครับเพื่อจะทิ่มเบี้ยที่ตำแหน่งชอช้างครับชอช้างห้าไปชอช้างชอช้างสี่ไปชอช้างห้าครับนะครับเปิดหน้าบ้านครับคู่ต่อสู้หลบไปแล้วครับหลบไปแล้วเราก็ต้องทิ่มนะครับทิ่มสูงไปก่อนนะครับทำให้โคนของสีสีดำไม่ได้ใช้งานหนึ่งตัวนะครับเอาเบี้ยกินขึ้นไปครับถ้ากินกลับมาเราจะเอาเม็ดไปยืนนะครับเท่ๆนะครับคู่ต่อสู้ไม่ยอมครับพยายามสร้างบ้านนะครับในตำแหน่งนี้ก็เอาไงต่อดี บุกต่อเลยไหมนะครับเบี้ยเรากินไม่ดีครับม้าขึ้นมาจับเม็ดนะครับแทงใส่เม็ดเข้าไปแทงใส่เม็ดเขาเอาเรือมาจับเม็ดเราได้ชิงโจมตีก่อนนะครับไปครับนะครับก็ขึ้นยังไม่ทันได้จบนะครับยังไม่ขึ้นขุนนะครับสีขาวก็ต้องชิงโจมตีก่อนมาจับเม็ดก็กินไปเลยเขากินเม็ดเราจะกินม้านะครับคู่ต่อสู้ต้องกินกลับมานะครับตอนนี้ก็เสริมตัวขึ้นไปครับผูกเม็ดในตัวนะครับเดี๋ยวเราจะปูเบี้ยที่ตำแหน่งงองูนะครับงองูสามไปงองูสี่นะครับเพื่อส่งเป็นแนวทางส่งเม็ดนะครับขึ้นไปโจมตีนะฮะโจมตีโคนนะครับเรือด้านหลังเรายังไม่ขาดครับมีม้ามีม้าตัวล่างนะครับผูกไว้อยู่นะคู่ต่อสู้ก็นำเรือสองลำนะครับมาประกบคู่กันก็กะจะพยายามที่จะทุ่มเทนะครับสรรพกำลังทั้งหมดนะครับเพื่อเขาโจมตีเราเหมือนกันและก็ป้องกันตัวในตัวนะครับจังหวะนี้เม็ดไปเดี๋ยวเอาโคนขึ้นไปจะช้าไหมเม็ดไปกินกับเราไหมหรืออาจจะสวนมาขึ้นมาจับโคนมีตำแหน่งลูกคาดอยู่แต่เรามีหลายปากนะครับก็บุกขึ้นไปเลยครับนะครับ ปลุกม้าสวนโคนไปอ่ะไปครับ ถ้าม้าสวนขึ้นมาเราจะนำโคนขึ้นไปนะครับ ไหลขึ้นไปตามช่องนะครับอ่าม้ามาจริงๆครับ เปิดช่องทางให้เม็ดโดนโจมตีนะครับ เราไม่ยอมให้รุกฆาตนะครับไปก่อนครับ เสริมตัวขึ้นไป ดันโคนขึ้นไปจับกินม้านะครับ เขาเอาโคนกินเม็ดเรากินม้าก็ได้นะครับ หรือ โคนกินเม็ดเราเอาเบี้ยกิน เบี้ยจะเงื้อหงายไป นะครับม้าของสีขาวก็มีปัญหา นะครับ ก็ได้หลายแนวทางนะครับ จังหวะนี้ก็อยู่ที่ความคิดเห็นกันแล้วนะครับ อยู่ที่คู่ต่อสู้เดินก่อนนะครับ เรตติ้งครับท่านเฉินหลงนะครับอือชื่อนะครับเป็นพระเอกหนัง ฮ่องกงหรือเปล่านะครับฮ่องกงนะครับ ท่านเฉินหลงนะครับ คู่ต่อสู้กินแล้วครับ ถ้าใช้ม้ากิน ไม่เอาดีกว่าครับใช้ม้าเข้าไปแลกม้านะครับ งั้นใช้เบี้ยกิน โคนกินม้า เบี้ยกินขึ้นมา เบี้ยเดียวเราก็จะมีปัญหาเหมือนกันนะในอนาคต ก็ได้หลายแนวทางนะครับ ดังนั้นตัดสินใจนะครับตัดสินใจอย่างเด็ดขาดก็นำเบี้ยกินดีกว่านะครับไปครับ เบี้ยกินขึ้นไป เขาเปิดม้าถอยกลับไปเราก็หงายครับ นะครับหงายยอมเสียโคนให้กินโคนไปนะครับ แต่เราได้กำเนิดนะครับ กุมารนะครับติดยศนะครับ คู่ต่อสู้โยนม้าแบบนี้จะกินโคนเราได้หรอ เอาเบี้ยกินเขากินโคนไม่เอานะครับ ทางนั้นใช้ม้ากินครับแลกม้ากันไปแบบเรียบๆแล้วกันนะครับ เรามีเบี้ยเชิงเงื้อหงายนะครับก็พยายามเข้าโจมตีก่อนนะครับจังหวะนี้ก็ปิดศึกเลยตรงกลางนะครับปลอดภัยแล้ว นะครับ โคนของคู่ต่อสู้ ก็ไม่ได้ใช้งานหนึ่งตัวนะครับ ในอนาคตเราก็จะหงายเบี้ยนะครับ คู่ต่อสู้จะยอมเราหรือเปล่า เรือขยับออกไม่ได้นะครับ ดีที่สุดน่าจะนำเรือมากั้นไว้นะครับ นะครับมอนยันหลักนะครับใช้เรือเดินเหมือนเบี้ยนะครับอ่าขึ้นมาป้องกันไว้ก่อน ทีนี้ ดันโคนขึ้นตัวล่างขึ้นไปตรงๆเขากด อืม ขึ้นไป หน้าม้าดีกว่าครับ ไปคุมเบี้ยไว้ก่อน ดีไหมเก็บขุนก็ได้ครับเก็บขุนขึ้นไป ขึ้นไปอยู่ตากดเลยดีกว่า ภาวะพะวงนะครับถ้าเราเดินม้า เขาอาจจะกินตัดเรือด้านหลังเราอาจจะขาดได้นะครับ จังหวะนี้ก็ก็ต้องหนีครับคู่ต่อสู้นำเรือมาโจมตีนะครับโจมตีไก่เก้าฟ้าครับ ไม่สู้ครับไม่สู้ถอยโคน ถอยโคนแบบตั้งรับนะครับ ดันขึ้นไปนะครับถอยหรือบุกก็ไม่รู้นี่ แต่ขึ้นไปแบบนี้ก็เป็นแนวป้องกันเฉยๆครับคู่ต่อสู้ นำเรือมาจับแบบนี้ก็ต้องต่อทิ้งครับ นะครับ คู่ต่อสู้กินขึ้นมากินเรือเราก็กินเรือได้ครองเรือครับ ก็นำเรือไปกดดันม้านะครับ จับกินเบี้ยนะครับประประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเรือดำ ไม่สามารถทำงานได้ครับอีกหนึ่งลำนะครับ ครับก็เมื่อได้เปรียบแล้วครับ ได้เปรียบทางนะครับ <coughs> เราก็ต้องโจมตีครับโจมตีอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆคู่ต่อสู้นำเรือมาแบบนี้นะครับ ก็กินมานะครับคู่ต่อสู้ก็ต้องกินเราก็ได้หงายเบี้ยนะครับ นะครับ ได้หงายเบี้ยทางด้านซ้ายของเราไม่มีปัญหาครับม้าเราผูกเบี้ยอยู่นะครับหงายเบี้ยขยับขยายตัวครับเราจะดันโคนขึ้นไป นะครับอาจจะไปเปิดนะครับไปแลกโคนนะครับ ก็โคนของสีดำตอนนี้เป็นแนวตั้งรับนะครับ เราจะเข้าไปบุกได้เราก็ต้องใช้โคนนะครับใช้ตัวอะไรสักตัวหนึ่งนะครับพยายามเข้าไปครับคู่ต่อสู้ก็พยายามมาป้องกันนะครับเพราะม้าเดินออกไปไม่ได้แล้วครับ ม้ามาจับกินเบี้ยเราก็ต้องแลกกันครับนะครับนำโคนไปผูกในตัวครับนะครับแล้วก็โจมตีในตัว ก็มาดูกันต่อครับว่าคู่ต่อสู้จะ ตั้งรับแบบไหนต่อนะครับตัดสินใจกินครับสีดำกินเข้ามาเราก็กินหงายครับได้เบี้ยคู่ครับเบี้ยหงายคู่กัน ทีนี้ ทางตรงกลางกับด้านซ้ายเรานี่นิ่งนะครับเพราะว่าขยับไม่ได้เลยนะครับขยับขุนก็ไม่ได้ ขยับม้าเบี้ยก็ขาด ทิ่มมาแบบนี้ ถอยเบี้ยกินเขาลอยอ่ะกินก่อนครับ นะครับเขาลอยไม่เป็นไรครับ เราจะหน้าเราจะทอดสมอเรือนะครับ ไม่ให้เรือนะครับได้ออกไปไหนได้ครับยอมเสียเบี้ยไปเลยครับนะครับ ถอยเบี้ยกลับมาปิดนะครับ อ่าเรือกินแบบนี้ใช้ม้าครับ ได้โอกาสใช้ม้าเลยนะครับ คู่ต่อสู้อาจจะทิ่มเบี้ยลอยมาอีกนะครับเราไม่สนครับเราจะขยับขุนนะครับ ไปนะครับพิชิต เรือนะครับเรือดำจะทำยังไงนะครับ อ่ากินมาแบบนี้ ทิ้งเลยครับม้ากับโคนให้เลือกเอาแบบบุฟเฟ่นะครับกินไปเลยนะครับกินมากินกลับครับ มาสรุปตัวหมากกันแล้วโอ้โหเราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต้มนี้มีอะไรหรือเปล่า กินให้เขาปล่อยให้เขากินฟรีไปครับ นะฮะ คู่ต่อสู้กินฟรีเราจะดันโคนขึ้นไปม้าหนีไม่ได้ครับได้ม้าแลกเบี้ยหงายนะครับ คู่ต่อสู้เหมือนจะเห็น อ่ะดันโคนขึ้นไปครับ ไม่ต้องกลัวว่าเบี้ยริมของสีแดงจะหงายครับถึงจะหงายได้ก็ไม่สามารถกลับไปใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวเราจะวางแผนซ้อนแผนอีกรอบหนึ่งเพราะรอบแรกไม่ได้นะครับ คู่ต่อสู้น่าจะเดินได้แค่ม้ากับเบี้ยเดี๋ยวอ้าวเบี้ยมาแบบนี้ก็ ขยับเรือไปทางด้านขวานะครับ เอาขุนไปมันจะช้านะครับ นำเรือมากักไว้ดีกว่านะครับ นำเรือมากักไว้นะครับ กักนะครับไม่ใช่โต๊ดนะครับกักนะครับ คู่ต่อสู้ตัดสินใจกินเอาแล้วเข้าทางเราอีกแล้วนะครับ ขุดบ่อล่อปลาไว้ตั้งนานนะครับจังหวะนี้ได้กินม้าแลกเบี้ยหงายจริงๆนะครับใช้โคนกินครับ โคนกินปักเข้าไปหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันครับรุกนะครับ นำขุนขึ้นไปกันนะครับ เอาเบี้ยมาปิดจะกินโคนเราฟรีก็ถอยหลังกลับมารุกอีกหนึ่งดอกนะครับ คู่ต่อสู้ก็ยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ทักทายกันนะครับสวัสดีครับ